ทุกคน น้ำพริกกับน้ำมันหอมมากครับ ไปพระเอกของเราครับผมนี่คือพระเอกตัวจริง กระต่ายครับ ใส่เข้าไปครับหนึ่งตัว ผัดกระต่ายกับน้ำพริกคือหอมๆเลยครับ สวัสดีครับป้ามนะครับครัวเมืองรถม้า เพื่อนๆวันนี้ผมอยากจะทำเมนูนี่มากเป็นเมนูเด็ด แต่ บางคนเขาจะว่า มันเป็นหน้าฮักในเอามาเนี่ยเมนูได้จะได้นะแต่ผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับ มันแยกเป็นสองประเภทเนาะ หนึ่งคือเลี้ยงเพื่อสวยงามสอง เลี้ยงเพื่อ การบริโภค สัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศไทยเขาครับ กระต่ายครับผม นี่ นี่ทุกคน กระต่ายครับ เวลาจับกระต่ายนี่หิ้วงี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ กระต่ายสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ครับ อันนี้คือ ตีมันมีศูนย์ตีศูนย์ภูพานนะครับที่ว่าเขามี สามดำภูพานเนาะอันนี้ดำดีซีครับ ดำทีซีก็คือกระต่ายดำภูพาน มันจะมีหมูดำก็ถ้าจำผิดนะวัวแล้วก็ไก่เนาะแล้วก็นี่ครับกระต่ายสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ กระต่ายดำภูพาน มานี่ก่อน <laughs> มาโชว์หน่อย นี่ครับ กระต่ายดำภูพานครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนู <laughs> แกงอ่อมกระต่ายครับ <laughs> เดี๋ยวนี้เขามีฟาร์มเลี้ยงไว้สำหรับขายเนื้อโดยเฉพาะครับนี่ครับ แต้มใจเงี้ยตัวนี้นะครับ <laughs> ตัวนี้ตัวนี้จะขึ้นเป็นป่อพันธุ์แล้วครับเพื่อนๆเพราะว่ามันตัวใหญ่แล้วครับ ตัวที่ผมจะย่างผมไปซื้อมา <laughs> แต่อู้ฟังบ่ได้ครับอู้ยาวหน่อยนี่นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเมนูกระต่าย แกงอ่อมกระต่ายครับเพื่อนๆไปเลยครับตัวผมมา นี่ครับทุกคนหลังจากที่เราทำการ เอาขนมันออกเรียบร้อยครับผม ลวกเอาน้ำห้อนเอาขนมันออกครับคำนี้กับเผาขนครับผม เดี๋ยวเราจะไปคั่วครับ นี่ครับเผาไปครับ อันนี้ออกดีกว่า มันต้องแบบนี้เลยครับนี่ เผาไปครับ นี่ครับทุกคน เพื่อนๆ เรียบร้อยครับผมเผาเรียบร้อยเดี๋ยวเขาไปคั่วครับขั้นตอนนี้เดี๋ยวก็ผมจะข้ามไปเลยนะครับเดี๋ยวมาปะกันครับก็คือซับเรียบร้อยครับผมนี่ครับ แกงอ่อมมะเมาะกำ กระต่ายครับสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศไทยครับดำที่สี่ดำพูพานแหม นี่ครับทุกคนเครื่องที่เราจะทำการไอ้ตำน้ำพริกแกงอ่อม อันนี้ซื้อมาห้าบาทครับผมมีแกนหอมป้อมบะแลบบะแคนดีปีนี่ อยู่ในนี้หมดครับมีหอมขาวขึ้นน้อยหนึ่งเนี่ยเห็นก็แล้วก็นี่ครับ ข่า ขมิ้นนี่หากหอมป้อมใส่เพิ่มเข้าไปหอมขาวครับหอมแดงพริกจะไคร้แล้วก็ แมนซิตี้ครับ <laughs> แมนซิตี้ก็แค่เรือใบแค่กะปิครับผม <laughs> นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเกลือแค่นั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปตำน้ำตำน้ำพริกแกงอ่อมกันครับเพื่อนๆไป ไปซอยกันเลยเพื่อนๆ อันนี้ผมลืมบอกไปครับผมจะใจสูตรน้ำพริกดำครับคือผมจะเอาไปคั่วครับเพื่อนๆให้มันหอมๆครับ <laughs> สูตรของเราต้องคั่วน้ำพริกครับ ซอยไป ข่าครับ กระต่ายหนึ่งตัวครับผม หมูอีปอขมิ้นนี่ใส่นักๆน้อยครับชอบ หอม หมดเลยครับขมิ้นนี่นะ แล้วก็ จะไคร้ครับหรือคนไทยห้องว่าตะไคร้ คนเมืองห้องว่าจะไคร้ ต่อไปก็นี่ครับคนดังประจำหมู่บ้าน <laughs> ประจำบ้านก็พอแล้วครับจะไปหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวมันจะดังลำไป <laughs> ดังไฟเข้าไปครับ ดังตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วนี่ <laughs> มันมีใครดังเต่าละ นี่ครับทุกคน ง่ายครับดังไฟนี่ ใส่ถ่านเข้าไป กระทะลงเตาครับผม แล้วก็ นี่ครับ คั่วไปก่อน คั่วหมูของสดไปก่อนครับนี่ไอหมูแกนหอมป้อมบะแลบะแคนนี่ที่หลังครับ นี่ ผัดไป พริกเอาหมออีปอแล้วครับเพราะว่ากระต่ายเขามันตัวบ่ค่อยใหญ่ตัวประมาณโลนะครับเพื่อนๆซื้อมานะครับ <laughs> ย้ำว่าซื้อมาครับมีขายทั่วไปครับเดี๋ยวนี้หาง่ายครับ เสิร์ชไปดูเลยครับกระต่ายเนื้อเพื่อการบริโภคนะครับเพียบ อยากกินซื้อเลยครับ นี่ครับพริกเขาเริ่มสีเกรียมๆแล้วครับใส่เครื่องแห้งลงไปครับ ที่เขาซื้อมานี่ครับห้าบาท ดีปีแกนหอมป้อมบะแลบะแคนครับ นี่สุดยอดหอมมากขอบอก คั่วไปครับผม นี่ครับทุกคน คั่วไปเรียบร้อยก็ อัญเชิญลงไปในครก แล้วก็ โซโล่เลยครับผม ตำครับ ตำให้มันเหลียกๆนะครับผม เหลียกๆแปลว่าละเอียดครับ <laughs> เพื่อนๆเข้าใจนะครับ ตำเข้าไปครับ นี่เพื่อนๆเกือบลืมครับผมใส่เกลือลงไปครับ เกือบไปละเกือบไปละเกือบไปแล้ว <laughs> แล้วก็ตำครับ นี่ครับไก่ได้ตีแล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ แมนซิตี้ครับ <laughs> ก็แค่กะปิ <laughs> ใส่เข้าไปครับ แล้วก็บ้านผมคนเมืองนี่จะใส่ ห้าไปหน่อยนะครับ เพิ่มความหนัว แล้วก็ตามต่อครับผม นี่ครับทุกคนน้ำพริกเขาครับ ตักเลย น้ำพริกแกงอ่อมครับผมเพื่อนๆ อย่างเด็ดอย่างคือ ไปเดี๋ยวเราไปแกงกันครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราน้ำพริกเนี่ยไปพัดน้ำมันนะเพื่อนๆให้มันหอมนะครับ สุดยอด สูตรครัวเมืองรถม้า น้ำพริกแกงอ่อมครับผม นี่ครับ กระทะเหล็กครับผมเชฟกระทะเหล็กครับนี่ซื้อมาใหม่ยังไม่เคยใจเลยครับนี่ใส่น้ำมันมาเรียบร้อย นี่ ฟังเสียงกันเล็กแต่แต่พอนี้ <laughs> คือ นะฮะนี่มาได้ให้จะกำจะห่อน <laughs> ห่อนมือเลย <laughs> นี่ครับเจียวน้ำเจียวหอมมันหอมๆนะครับ นี่มันต้องกลัวถ้าได้ห่อนแล้วก็กำเดียวนะครับนี่ เจียวน้ำมันกัน กระทะเหล็กของจริง ซื้อร้านที่เปิดขายมือสองญี่ปุ่นมาเพื่อนๆนะครับ นี่ทุกคน กระเทียมเริ่มหอมนะครับ ใส่ไปเลย พริกแกงอ่อมครับพัดน้ำพริกก่อนเลย ผัดน้ำพริกให้หอมๆนะครับทุกคน ทุกคน น้ำพริกกับน้ำมันหอมมากครับ ไปพระเอกของเราครับผมนี่คือพระเอกตัวจริง กระต่ายครับ ใส่เข้าไปครับหนึ่งตัว ผัดกระต่ายกับน้ำพริกคือหอมๆเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ พัดคือ มันตึงๆนะครับ อื้อหือ กินหอมมาก ขอบอก <coughs> กับข้าวก็ได้กับแก้มก็ลายครับ ผมจะเปิด <coughs> เปิดโลกของการกิน เพราะว่า เมืองนอกเขาก็กินกันครับ โลกสวยลบไปก่อนนะครับ อันนี้โลกของความจริงครับผม จะโดนแบนกันเนี่ย <laughs> กลเข้าไป ตึงๆเริ่มได้ตีแล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วย น้ำล้างครกครับผมขาดบ่ได้จัดไป โธ่ ยังหอม ผัดไปครับ น้ำพริกเริ่มหอมเนื้อเริ่มตึงครับผม เติมน้ำเปล่าลงไปครับ ไม่ต้องใส่นักครับผม นี่เดี๋ยวเราไปซอกฝามาปิดก่อนครับ แกงอ่อมยังคือ ปิดท้ายก็โรยใบบักคูดนี่นะเด็ด นี่ครับ เดี๋ยวไปหาหม้อฝาหม้อมาปิดก่อนเพื่อนๆแกงอ่อม กระต่าย อย่างคือ นี่เพื่อนๆผมไปหาฝามาได้แล้วครับแต่มันใจฝาของมันครับ นี่ ปิดไว้ แล้วก็รอครับน่าจะประมาณชั่วโมงนะครับน่าจะเปื่อย นี่ ไปทุกคนไปดูหม้อของเขานะครับ ตะกี้ผมเติมน้ำไปหลอบครับเพื่อนๆ อบไปนี่แหละครับทุกคน ตักคือดูก่อนเลย แกงอ่อมครับแกงอ่อม ดอก ฮัทท่อ นี่ครับทุกคน ผมออมไว้นี่เหมือนแล้วครับ ต่อไปก็ นี่ ใบบักคูดครับแกงอ่อมนี่ขาดไม่ได้เลยฉีกเข้าไป ใส่ใบบักคูดเข้าไปครับผม แกงอ่อมนี่มันต้องมีใบบักคูดครับใส่นักๆก็หอมเพื่อนๆใครชอบนักก็ใส่นักครับใครบ่ชอบก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แต่บ่ใส่นี่มันเปิ้งนะแกงอ่อมมันต้องมีใบบักคูดครับ <laughs> อันนี้ยังห่อนอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยความห่อนขึ้นเดียวมืออังนี่ห่อนอยู่เลยเนี่ย ไปทุกคนตักกันเลยครับ แกงอ่อมหอมๆเลยครับผม โอ้หมดคืนปาก <laughs> ยุงแตะหมดนี่เพื่อนๆ ดู นี่ขาอุ้ยขาอุ้ย
ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเต็งส่งเขาไป ซื้อกับข้าวเจหน่อยนะ กลางวันก็เลยต้องกินเฉาก๊วยลูกเลย จ้ะ
นี่ครับตักก่อนเลยครับทุกคน
นม
น่ากินมากเพื่อนๆเดี๋ยวตักก่อนครับ นี่ทุกคนตักเรียบร้อยครับแล้วเราก็จะมาโรย ผักชีโรยหน้าครับทุกคน นี่เห็นก็ แกงอ่อมของเขาครับ หอมๆเลยครับผม แต่งหน้าหน่อยแน่ แกงอ่อมกระต่ายไปยอก
ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
นี่ทุกคน แกงอ่อม กระต่าย มา จัดเลย กับข้าวนึ่งฮ้อนๆ เฮ้ย เมนูสุดยอด ดูชิ้นนี้ครับเพื่อนๆ แกงอ่อมแบบเมืองเมือง นี่นะ จำ น้ำ อืม
เราก็หนีสิ เรามันก็หนี แต่ แต่ต้องตัวแล้วก็ต้องไป ใช่แล้วระวังเครื่อง และระวังเครื่องบินตกจากมือนะ
ล้ำแต่นะเพื่อนๆเมนูสุดยอดสดน้ำกันสดน้ำกัน
ถ้าเกิดจะเจอขึ้นเครื่องบินแล้ว
สุดยอดละ
เจอกันวันหน้าขอไม่
นี่ครับ มาเพื่อนๆกินข้าวแลงด้วยกันครับ แกงอ่อมกระต่าย เมนูอาหารพื้นบ้าน แต่วัตถุดิบชั้นยอด เดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะครับเสิร์ชในเพจเลยครับ บ้านฟ้าบ้านแดงบ้านหยำหัวบ้านเขียวพอเถอะ ที่เขาขายกระต่ายเนื้อเพื่อนๆ
แต่แต่ไม่ต้องช่วยขับเลยนะแต่แป้งที่นั่งรอที่นี่
อืม
ผมจะเลย
อืม สุดยอดแล้ว เนื้อมันหนุ่มครับคือกระต่ายนี่น่ะมันวิ่งตลอดเนาะ ไอ้มันจะบ่ค่อยมีไขมันครับแล้วก็คือโปรตีนสูงครับบัดเจ้าเพื่อนๆลองไปเสิร์ชหาข้อมูลได้ครับ เนื้อกระต่ายอาหาร สุดยอดสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศไทยครับ ลองมากินกันดูเพื่อนๆนี่ครับสุดยอดแล้วเมนูนี่ จะได้ผมก็ฝากติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมเพื่อนๆกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับแชร์นักๆนะครับเป็นกำลังใจผมคลิปต่อไปครับแล้วป้ากันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ครับเมนูแกงอ่อมกระต่ายครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ